นี่เลยค่ะ คันนี้กระบะ Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ด้านหน้านะคะได้ไฟ daytime ตาไฟใสๆ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะ สวยดุดันมากๆเลยค่ะ คันนี้เป็นตัวยกสูง Hi-Lander นะคะ สีดำเดิม ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะคะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง มาดูด้านข้างกันเลยค่ะ นี่เลย ได้ล้อแม็กเดิมๆ จากโรงงานเลยนะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะ นี่ด้านข้างของเขาสันประตูตรงเป๊ะเลย เห็นไหมสวยดูดี นี่มีที่ขึ้นให้ด้วยนะคะ ดีครบ ใครที่กำลังหากระบะไว้ใช้งานนะคะ เปิดใจเข้ามาดูคันนี้เลย ที่เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะ นี่ด้านท้ายของเขาก็ได้ไฟท้ายใหม่ด้วยนะคะ ไฟท้ายของเขาก็เป็น แอล อี ดี ตัว Z Edition นะคะ ด้านหลังมีกล้องถอยหลังให้ด้วย เปิดประตู เอ้ยไม่ใช่ เปิดท้ายมาปุ๊บ เดิมๆค่ะน็อตเดิมๆใหม่กิ๊กเลย เหมือนไม่เคยใช้งานเลยค่ะ เดี๋ยวหนูฝ้ายพาไปดูด้านในต่อเลยค่ะ มาค่ะมาดูด้านในกันเลย นี่ค่ะ ด้านในของเขานะคะ เป็นโทนสีดำกว้างขวางนั่งสบายนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ สั่งการด้วยเสียงมี cruise control ในพวงมาลัยด้วยนะคะ จอเชื่อมต่อบลูทูธมีกล้องถอยหลังให้พร้อมเลย คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ และที่สำคัญคันนี้เป็นเบาะ Coolmax ค่ะ เบาะหนัง Coolmax เฉพาะเป็นรุ่นเฉพาะของ Isuzu เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวหนูฝ้ายพาไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่า ด้านหลังกว้างนั่งสบายค่ะ ได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนี่เลย มีที่ใส่แก้วน้ำมีที่รองแขนด้วย และมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ สามารถปรับแรงลมได้ด้วยค่ะ อยากร้อนอยากหนาวปรับได้เลย มีที่ชาร์จแบตให้พร้อมค่ะ ใครที่กำลังหารถกระบะไว้ใช้งานเปิดใจเข้ามาดูคันนี้ก่อนนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ติดต่อสอบถามหนูฝ้ายได้เลย ศูนย์หกสี่หกสี่เก้าเก้าสองสี่เจ็ด รถจอดอยู่ร้านแก้วนงกลการค่ะสำหรับวันนี้หนูฝ้ายไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ